ครั้งนี้ครับของ ROV Pro League ที่ไอซีซิตี้เบคอน บาสตาเกมมิ่ง ได้บังคับแรกครับใน ROV Pro League ตามเต็มไปผู้แพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด แชมเปี้ยนใหม่ถือกำเนิดแล้วครับกับ
แอดมินเทพจีขายรหัส ROV ราคาถูกปลอดภัย และรับซื้อรหัส ROV ราคาร้อน สนใจติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ Taotran Esports อีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ ROV Update รายการครับที่จะอัปเดตข่าวสารในวงการ ROV ให้เพื่อนๆได้รับรู้ก่อนใคร jjak โผล่แคมป์ EVOS เตรียมย้ายมาแน่ เบคอนชุด 2 พลาดตกรอบ Cherie ส่อแวว ลา goldcity ahq esports อัปเดตข่าวย้ายทีม ROV Pro League ล่าสุด หลังจากในคลิปที่แล้วครับ Taotran Esports เราได้อัปเดตข่าวการเสริมทัพของทีมต่างๆในโปรลีกบางส่วนให้เพื่อนๆครับได้ทราบกันไปบ้างแล้ว ซึ่งล่าสุดวันนี้ความเคลื่อนไหวของหลายๆข่าวครับที่เราเคยนำเสนอไปก็มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น วันนี้ครับ Taotran Esports เราก็เลยจะมาอัปเดตข่าวสารให้เพื่อนๆได้ทราบกัน แต่เราขอย้ำก่อนนะครับว่าสถานะข่าวส่วนใหญ่ยังเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ไม่รอช้าครับ เราไปอัปเดตข่าวเสริมทัพของทีมแรกกันเลย ทีมแรกครับ evos esports ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ มีข่าวลือหนาหูออกมาว่า evos esports กำลังจะได้สมาชิกใหม่เป็น 3 เกาหลี ที่มีดีกรีแชมป์โลกประดับบ่าอย่างรัฐ ฮัก และ jjak โดยในกรณีของรัฐและฮักโอกาสที่ข่าวจะพลิก พวกเขาทั้งสองไม่ย้ายมา EVOS แล้วแทบที่จะเป็นไปไม่ได้เลยรัฐและฮักได้ปรากฏในการซ้อมทีมของ EVOS อยู่ตลอดไม่เท่านั้นจากการ stream หรือในภาพที่มีหลุดออกมา แสดงให้เห็นว่า 2 ผู้เล่นเกาหลี ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในแคมป์ของทีม evos esports แล้ว ซึ่งล่าสุดในส่วนของรัฐทีม talon Esports ได้ประกาศอำลารัฐอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วคาดว่าโพสต์อำลาของฮักทีมทารอนน่าจะประกาศตามมาเร็วๆนี้ ทีนี้ครับเราเปลี่ยนมาพูดถึงข่าวลือเชื่อมโยงของ jjak กับทีม evos esports กันต่อ jjak จะเปลี่ยนบทบาทจากผู้เล่นมาเป็นโค้ชและความเคลื่อนไหวล่าสุดโอกาสที่ jjak จะย้ายมาโค้ชให้กับ EVOS ก็มีเปอร์เซ็นต์สูงเหลือเกิน ทำไม Taotran Esports ถึงบอกว่าโอกาสที่ jjak จะย้ายมา EVOS มีสูง เหตุผลครับก็เป็นเพราะว่าถ้าใครได้ดู stream ของ jjak เราจะเห็นได้ว่าผนังห้องหรือพื้นหลังมันไปคล้ายคลึงกับที่บ้านแคมป์ของทีม EVOS หลักฐานที่ชี้นำว่า jjak จะย้ายยังไม่หมด แฟนคลับท่านหนึ่งครับสามารถแคปภาพที่แสดงให้เห็นว่า jjak ได้เข้ามาอยู่ในแคมป์ของทีม evos esports แล้วภาพครับจะเห็นได้ว่า jjak ได้ถ่ายรูปร่วมกับวาน้อย และมีน้องเทปยืนอยู่ด้านหลัง สรุปเลยนะครับ โอกาสที่แก๊งแชมป์โลกชาวเกาหลี จะย้ายมา evos esports นั้นมีสูงมากๆรอแค่ประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น และใครที่สงสัยว่าแบบนี้ไม่ผิดกฎโปรลีกหรอ ต้องอธิบายให้ฟังตรงนี้ครับ แบบนี้ไม่ผิดกฎ เพราะมีแค่ลัดและฮักที่จะลงเล่นในฐานะผู้เล่น ส่วน jjak จะไม่รับหน้าที่เป็นผู้เล่นแล้ว จะเป็นโค้ชให้กับทีม EVOS แบบเต็มตัว line up 5 ตัวจริงของ EVOS ในโปรลีกซีซั่นหน้า ตอนนี้น่าจะลงตัวเรียบร้อยแล้ว Dark Slayer lane เป็นวาน้อย Abyssal Dragon lane เป็น NT น้องเทป mid lane เป็นฮัก jungle เป็นลัด และตำแหน่ง support เป็น KSA ส่วนตำแหน่งโค้ชไม่น่าพลิก น่าจะเป็น jjak ไปดูข่าวของทีมต่อไปกันบ้างครับ Talon Esports ในส่วนของทีม Talon Esports จากที่เราได้รายงานไปใน part ของทีม EVOS Talon ครับได้ประกาศอำลารัฐอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และคาดว่าประกาศอำลาของฮักกับ jjak อาจจะตามมาเร็วๆนี้ เรามาพูดถึงการเสริมทัพของทีม Talon กันบ้างในโปรลีกซีซั่นหน้า มีโอกาสสูงที่ 5 ผู้เล่นตัวจริงของ Talon จะเป็นผู้เล่นสัญชาติไทยล้วน หลังจากที่มีภาพ jjak ไปอยู่ที่แคมป์ EVOS ทำให้ประเด็นที่โทนี่จะย้ายมาเป็นตัวแทนของ jjak แทบที่จะไม่พลิกแล้ว ส่วนตัวแทนของฮักในตำแหน่ง mid lane ก็น่าจะเป็น iPod Pro ตามข่าวลือ หลังจาก iPod Pro มีข่าวเชื่อมโยงกับ Talon iPod Pro ครับยังไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมโซออฟซอยอีกเลย คาดว่า iPod Pro น่าจะได้ย้ายมา Talon Esports แล้ว และอีกหนึ่งผู้เล่นที่น่าจะได้ย้ายเข้ามาเสริมก็คือเจ้าเต้อีเลสอดีตผู้เล่น carry ดาวรุ่งจากทีม bazaar gaming เพื่อนๆสังเกตอะไรไหมครับ 3 ผู้เล่นใหม่ที่ Talon กำลังดึงตัวเข้ามา ทั้งหมดดันเป็นอดีตผู้เล่น bazaar gaming อันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นใบสั่งจากโค้ชคนใหม่ของทีม Talon Esports ให้ดึงตัวมาก็เป็นได้ ที่เราพูดแบบนี้ครับ เราจะไปเชื่อมโยงกับข่าวลือที่ Talon มีกับโค้ชหลินโคกับล่ามลี ล่าสุดมีอัปเดตมาจากทางล่ามลี ล่ามลีได้โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวของเขาว่า ตัวเขานั้นได้ยุติบทบาทกับทีม bazaar gaming อย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งลามลียังมีเย้มแย้มอีกว่าเตรียมกลับมาเจอกันใหม่เร็วๆนี้ ซึ่งถ้าที่ไหนมีล่ามลีที่นั่นก็น่าจะมีโค้ชหลินโคด้วย เป็นไปได้ว่าโอกาสที่ bazaar gaming จะไป reunion กันที่ทีม Talon Esports ก็มีสูง ในส่วนของ 3 ผู้เล่นเก่าอย่างโอเวอร์ไฟหมูหวานและแฮปปี้รายแรกโอเวอร์ไฟน่าจะได้เป็นผู้เล่นตัวจริงของ Talon Esports ต่อไปในไลน์ของหมูหวานมีเปอร์เซ็นต์สูงที่หมูหวานจะอยู่ต่อ แต่ถ้าอีเลสมา Talon จริง โอกาสที่ทั้งสองต้องสลับกันลงก็มีอยู่ และในไลน์ของผู้เล่นตำแหน่ง jungle อย่างแฮปปี้อนาคตของแฮปปี้กับ Talon แฮปปี้น่าจะได้ร่วมงานกับทีม Talon ต่อไป แต่ยังไม่แน่ว่าถ้าเปิดฤดูกาลโปรลีกจริงแฮปปี้จะได้เป็นตัวจริงต่อไปหรือไม่ Talon อาจมีเซอร์ไพรส์ดึงผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเสริม ไปดูข่าวของทีมต่อไปกันต่อครับ goldcity ahq esports ถึงแม้ว่าพวกเขาครับจะไม่ประสบความสำเร็จในทัวร์ goldcity esports ครับสักเท่าไหร่ แต่ก็มีข่าวลือออกมาว่าทีม goldcity ahq จะคง line up ผู้เล่นจากทัวร์ Gold City Esports ครับหลักๆไว้ให้ลงเล่นในโปรลีกซีซั่นหน้า โดยในบางตำแหน่งก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนไป ในส่วนผู้เล่นดังอย่าง Cherie น่าจะแยกทางกับทีม Gold City ahq esports แล้ว โดยเชได้ยืนยันผ่าน stream ด้วยตัวของเขาเอง ถึงคิวของอีกหนึ่งทีมขวัญใจมหาชนอย่างทีม Pop Bacon Time ทีม Pop Bacon Time ได้ซุ่มทำทีมชุด 2 โดยใช้ชื่อว่าทีมเบคอนเอ็น เบคอนเอ็นครับจะมีน้องตีรีมิกและเจมโคเป็น 3 แกนหลัก ซึ่งเบคอนเอ็นจะได้ลงแข่งในทัวร์นาเมนต์ ROV MOTS Official Cup 2020 เบคอนเอ็นสามารถผ่านเข้าไปถึงรอบ 512 ทีมสุดท้าย ก่อนที่พวกเขาจะถูกปรับตกรอบเพราะทำผิดกฎโดยส่งผลคะแนนแข่งล่าช้า ทีนี้ครับเรากลับมาพูดถึงเบคอนชุดหลักกันต่อปเบคอนไทม์ชุดหลักความเคลื่อนไหวล่าสุด เริ่มเห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้นปเบคอนจะมีมีมาร์ค เกสเซิร์ต มอส และไปเปอร์ 4 ผู้เล่นเดิมครับจะยังคงอยู่กับทีมต่อไปอย่างแน่นอน ในส่วนอนาคตของเต่าเต่ากับทีมเบคอน จากที่เต่าเต่าไปเอาดีทางด้านเกม GTA V อยู่สักพัก ดูเหมือนว่าตัวเต่าเต่าจะได้อยู่กับทีม Pop Bacon Time ต่อไป แต่ในส่วนของเต่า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 เนี่ยยังไม่แน่ชัดครับว่าจะได้เป็นตัวจริงต่อไปหรือไม่ เพราะว่าปิชูเตรียมเข้ามาเป็นผู้เล่น carry คนใหม่ของทีม Pop Bacon Time แล้ว ข่าวของทีม Pop Bacon Time ยังไม่หมด มีข่าวลือว่าพวกเขาอาจจะดึงผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเสริมทีมอีก ซึ่งเป็นไปได้ว่าผู้เล่นหน้าใหม่ อาจจะเป็นผู้เล่น support และผู้เล่น mid lane จากทีมเบคอนเอ็นเราข้ามมาดูภาพรวมของโปรลีกซีซั่นใหม่กันบ้างครับ ROV Pro League ซีซั่นใหม่จะมีกำหนดเปิดซีซั่นในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนสิงหาคมนี้ โดยในซีซั่นใหม่มีความเป็นไปได้สูงที่จำนวนทีมเข้าร่วมแข่งอาจจะลดน้อยลงไป bazaar gaming และ Workpoint Fighting Fit น่าจะเป็น 2 ทีมที่ถอนทีมออกจากการแข่งไป ในส่วนของทีม KOG King of Gamer Club ยังไม่ทราบแน่ชัดครับว่า KOG จะส่งทีมแข่งต่อไปหรือไม่ เพราะความเคลื่อนไหวของทีม KOG ค่อนข้างที่จะเงียบสำหรับรายชื่อทีมที่จะเข้าร่วมแข่งโปรลีกซีซั่นใหม่แน่ๆ ก็ประกอบไปด้วย บุรีรัมย์ยูไนเต็ด evos esports Pop Bacon Time goldcity ahq esports talon esports และน้องใหม่ทีมล่าสุด Neolution Esports โดยข่าวลือที่ว่าทีม Alpha Red จะกลับมาส่งทีมเข้าแข่งโปรลีกอีกครั้ง ข่าวนี้ครับยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างแน่ชัด ยังไงต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกที และจบข่าวการเสริมทัพและความเคลื่อนไหวต่างๆในโปรลีกไปแล้ว คราวนี้ครับเต่าถ่ายอีสปอร์ตเราจะพาไปดูอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ที่น่าสนใจกับทัวร์ Gold City Esports ครับที่ชิงเงินรางวัลกว่า 300,000 บาท สถานการณ์ล่าสุดของทัวร์นี้ Gold City Esports ครับได้ 4 ทีมสุดท้ายเข้าไปชิงชัยในรอบเพย์ออฟแล้ว โดย Gold City ahq esports ที่มีดีกรีเป็นทีมระดับโปรลีก ผลงานของพวกเขาดูจะเสียฟอร์มเล็กๆ พวกเขาไม่สามารถทำคะแนนเป็น 4 ทีมที่ดีที่สุดได้ Gold City HQ ต้องพลาดอดเข้าไปเล่นในรอบเพย์ออฟ รอบเพย์ออฟ 4 ทีมสุดท้ายในทัวร์นาเมนต์ Gold City Esports ครับก็ประกอบไปด้วยทีมแรกครับทีมเดวิต้าโป ทีมที่ 2 Neolution Esport ทีมที่ 3 Devita The First One และทีมที่ 4 ตามหาความฝัน by EBA สำหรับทีมที่น่าจับตามองที่สุดในทัวร์นี้ก็คงจะเป็นทีมเดวิต้าโป ทีมเดวิต้าโปโชว์ฟอร์มสวยหรู สามารถอัดทีมดังๆได้หลายทีม เดวิต้าโปมีโค้ช TNK อดีตโค้ชทีม EVOS Esports คอยคุมทีมอยู่ และอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยสำหรับทีมเดวิต้าโปก็คือผู้เล่นตำแหน่ง jungle อย่างเคอร์เลตครับโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นมากๆในทัวร์นี้ ไม่แน่นะครับจบทัวร์นี้เคอร์เลตอาจโดนทีมในโปรลีกดึงตัวไปแข่งก็เป็นได้ รอบเพย์ออฟของ Go City Esports ครับจะแข่งขันในวันที่ 8-9 สิงหาคมนี้ เพื่อนๆสามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดได้ที่แฟนเพจ eSport Battle Arena EBA Mobile และนี่ครับก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ แต่ก่อนจากกันครับเราอยากถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ คิดว่าทีมไหนเสริมตัวดีที่สุด และอีกหนึ่งคำถามครับ เพื่อนๆคิดว่า EVOS Esports และ Go City AHQ Line Up ใหม่ เพื่อนๆคิดว่า 2 ทีมนี้มีสิทธิ์ทะลุเข้ารอบ Play-Off ในโปรลีกซีซั่นใหม่ไหม เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเต่าถ่าน eSport ให้ถึง 100,000 Subscribe ด้วยนะครับ คิดถึงข่าว ROV คิดถึงเต่าถ่าน eSport วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แอดมินเทพจีขายรหัส ROV ราคาถูกปลอดภัย และรับซื้อรหัส ROV ราคาร้อน สนใจติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ